สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวจี้เครื่องรางนะครับซุปเปอร์คาช้างนะครับ ใครที่ปิดอีเวนต์เนี่ยจะได้ออฟกักขังฟองสบู่นะครับก็มีสุ่ม40เปอร์50เปอร์แล้วก็60เปอร์นะครับมาดูกันว่าผมจะได้กี่เปอร์นะ ไป ปึ๊กก็ไปกี่เปอร์เนี่ย ได้กักขังฟองสบู่40เปอร์นะครับผม อีเวนต์นี้ก็มีรวมด้วยนะใช้ A กับ A รวมนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ของวันตามนี้เลยนะตอนที่ผมทำคลิปสุ่มอ่ะมันไม่ขึ้นนะครับผม ความสามารถของจี้ซุปเปอร์คาช้างนะครับผมเมื่อก่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์คโดยตรงนะครับโอกาส90เปอร์จะดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง4ช่องมาตกนะครับมีโอกาส40เปอร์จะสลาย ป้องกันของฝ่ายตรงข้ามนะมาพร้อมกับออฟนะครับสำหรับคนปิดอีเวนต์นะของผมได้แค่40เปอร์นะครับออฟกักขังฟองสบู่ ผมจะเล่นกับเลนนะครับโดยจะใส่หมวกป้องกันไป แทมโบรินนำโชคนะครับ แปนยานแล้วก็จี้ใหม่นะ ไป
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกเริ่มเลยต้อนรับเข้าสู่
น้องนิโคลนะครับผม เราจะได้ดูดกันไหมเนี่ยโอ้นิโคมาในสายดูดนะ ถุงมือที่ท่านก็มาไอ้ยะอย่างเถื่อนเลยมีป้องกันไหมเนี่ยขอดูกันนะผมมีป้องกัน50ด้วย เราจะได้ดูดกันไหมนะ
12
ที่ไปในแถว
ตาฉันแล้ว
เอ้ย ไม่มีอะไรหรอกวิ่งงั้นแหละ
2 พิเศษ
เคลื่อนที่ไปในแถวนะครับเคลื่อนที่ไปในแถวมับเข้าไปโดดนะครับโดดมับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แถมเราออกครับแถมเราออกเรา ไปสร้างแลนกันไว้ก่อนปั๊บ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ไปลูกยาวๆเดี๋ยวเราจะไปไล่เตะครับเฮ้ยไม่ใช่เราจะไปไล่ดูครับ เฮ้ยโอ้แถมออกดีอยู่นะ จบวิกได้ไหมเนี่ยเราเนี่ย ไปแถวก่อนไปวางเมืองไว้ปั๊บ นิโ
4
คบันซี เลนเนี่ยมันมีนะครับมันมี บัฟหมีเจ้าของอาคารนะครับ เมืองแพง200เปอร์แล้วก็มีโก่งราคานะ
6
เฮ้ยนิโคกลับเมืองเปล่า นิโคไปตรงไหน เอ้ยนิโคกลับเมืองนะครับกลับเมืองสร้างโคมป้องกันไว้เนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้ยไม่สร้างโคมป้องกันนะครับไม่สร้างโคมป้องกันแต่ก็มีหมวกป้องกันอยู่ไหมมีใช่เลยใช่เลยไปลูกไป
ตาฉันแล้ว
ยาวๆเบิร์นไปก่อนทีนึง
12
โดดไหม แปนโดดนะครับแปนโดด ดูกันไปก่อนทีนึงติดหมวกป้องกันนะครับติดหมวกป้องกันเฮ้ย
ตาฉันแล้ว
เสียดายเสียดาย แถมไม่ออกนะ เบิ้ลตีได้ไหมเนี่ยเบิ้ลได้นะเบิ้ลได้
4
โดดไหมไม่โดดไม่โดด
7
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยถอย5ออก7นะถ้าถอย5ได้นี่เป็นเรื่องเลยเนี่ย
5
นิโคไม่เบิ้ลนะครับนิโคไม่เบิ้ลเดี๋ยวโอกาสเรามาแล้วโอกาสเรามาแล้ว เรา ถอย6ได้ไหม6ได้ ไปแดงฉัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
เรียกไหมกากบาทไหมเนี่ยไม่กากบาทนะครับแถมไปแถวไหมเนี่ยแถมไปแถว ติดหมวกป้องกันกันนะ เดี๋ยวเราไปแดงฉันตอนนี้หมวกป้องกันทั้งหมดแล้ว
กรุณาเลือก
ดูก็ไปทีนึงสลายป้องกันไหมเนี่ย ป้องกันไม่ออกนะปากเข้าไปโอ้โหสลายเอฟเฟกต์ ตัดการ์ดไปทีนึงโอ้ยเจ็บนิโค
ยอด
ล้มละลายนะครับล้มละลาย โอ้ย 1.4 B เลย
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา ตาที่สองนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกขอลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่ arena
เจอกับ น้องแอมนะครับ แอมเบอร์นะ เอ้ยโอ้แอมเบอร์ <laughs> อย่างโงนเลยเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เรา ต้องไปยืนบน land ไว้นะตอน
10
ที่เราจบ turn นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะโดน ไอ้ตัวนี้มันเล่นเราได้นะ เอาไปอยู่บนเกาะทำไมเลย วอดวายเลย
Double 4
เราถอยพลาดนะตานี้ แอมเบอร์แอมเบอร์เอาไงน้องยังแป่นก็ยังไม่โดดนะครับ โอ้ยเบิร์น2ไปทีนึง
12
แป่นยังไม่โดดเอ้ยใจเย็นรอแล้วก่อนรอแล้วก่อนถอย5ไปนะ เอ้ย แถมไปในแถวนะครับโอ้ใส่แถมไปในแถวมาด้วยเหรอ เหมือนเราเลยนะ เราก็ใส่แถมไปในแถว มาหาเราจ้าเอ้ยบังคับย้ายติดหมวกครับติดหมวก
ตาฉันแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เราจะทำยังไงดีวะเนี่ย เขาใส่หมวกบูลด็อกมา น่าจะโจมตีเขายากอยู่นะ ต้องลุ้นสลายป้องกันละโดดก็ไปทีนึงสวยงามสวยงาม ดูก็ไปก่อนทีนึงติดหมวกนะครับโอ้โหไม่สลายนะยังไม่สลาย เฮ้ย ถอยตีวิ่งตามเรามาบังคับย้ายไหมเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวเจอฟองสบู่ขัง กาดแตกไปทีนึง โดดมาเราดูดเงินเรารัวๆ ใช้ดิไม่ให้ไม่ให้ มาบก็ให้บังคับย้ายนะครับบังคับย้ายโอ้ยติดหมวกป้องกันเราเด้งมาเมืองแพงของเรา มับเข้าให้ขังไว้เนี่ยไม่ขังไม่ขัง
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว เราจะทำยังไงดีนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยเบิ้ลทำไม <laughs> จะถอย10ขึ้นย้ายทันทีเดี๋ยวน้องต้องโดน
ทาง
กากบาททีนึงดิมับเข้าให้เรียกนะครับเรียกกากบาททีนึง แอมเบอร์ขังนะครับขังอันนี้ off นะครับอันนี้ off นะแต่ว่า เขายกเว้นนะครับเขายกเว้นอันนี้
ตาฉันแล้ว
off ก็ขังไว้แล้ว40 เปอร์
7
เดี๋ยวเราจะไปดูซ้ำตอนนี้หัวคโนไปละไปแดงหนึ่งชั้นแดงหนึ่งชั้น
พื้นที่ที่จะย้าย
แถมไม่แถวไหมเนี่ยแถมไม่แถวนะดูดเข้าไปก่อนทีนึงโอ้ยติดหมวกรูดอฟนะครับติดหมวกรูดอฟ เดี๋ยวเรา ไปในแถวที่แม่ มับก็ให้โอ้โหไม่เรียกไม่เรียก เอา บังคับย้ายแล้วมั้ยเนี่ย
12
เอ้ยดูดเงินเราอีกโอ้โหพายุฝน ลมมันลายนะครับลมมันลาย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ยังไม่เห็นสลายป้องกันเลยนะเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับ Golden Karen นะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋า
Golden Karen เนี่ยมาในสายโชคใช่ไหมเนี่ย
น่า
เอ้ย โอ้ น้องนะครับ ที่ยังฟูเลย แม่ น่าจะเพิ่งกลับมาเล่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหน้องเลน น้องเลนถอยไม่เอาอะไรเลยนะ คือเราไม่ได้ใส่อัญมณีให้มันหรือเปล่าผมก็ใส่อยู่นะแต่ว่าใส่ไม่ได้ใส่ของดีๆให้มันนะ ไม่มีหรอกดูดลงไปก่อนทีนึงเฮ้ยคู ยังไงโกลเด้นคาเลนอ้าวไปจอยลงเมืองเรา เอ้ยยกเว้นไปทีนึง มีป้องกันไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
คือเขาไม่มีป้องกันน่ะ หรือเปล่า เขาไม่มีป้องกันนะครับเขาไม่มีป้องกันนี้ก็ไม่ได้โชว์ดูดสลายโล่เนาะ
ตาฉันแล้ว
เราเดี๋ยวเรา ไปจอยตกเมืองเขา เดี๋ยวขังเลยเฮ้ยชิบหายแล้ว ใช้
ไม่นะ
กูดีนะไม่ตัดการ์ด เกือบไปแล้ว
12
โอ้โหที่เป็นร้อยไร่ไปทอยตกเมืองก็เฉย ไอ้ได้แลนได้แลน ยังไงพวก หลุมดำไม่ช้อนแล้วเปล่า ไม่ช้อนหรือว่าไม่ออกวะ ถอยผ่านไปนะครับถอยผ่านไป เอาอย่างนี้จะไม่แสดงผลเหรอ ถ้าทอยผ่านตอนที่ขังฟองสบู่เนี่ย
11
หมัดจะไม่แสดงผลเหรอ โอ้เฮ้ย หลุมดำช้อนปะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เอ้ยเป็นงานด้วยว่ะโอ้ย
12
เอ้ยน้องเบน อย่าขังนะลูก กูเฮ้ยโชคดีที่ไม่ขัง เบน2ได้ไหม ออก5นะครับเรียกไหมเนี่ยเรียกไหมเนี่ยเรียกไปทีนึงนี่แน่ ไปในแถวนะครับไปในแถว โดนเข้าไปขโมยบัฟเราไป แหม ขโมยบัฟเรานะครับขโมยบัฟเราไป โดดไปสิแปนโอ้โหแปนไม่โดดแปนโดดเป็นเรื่องเลย ตอนนี้หมายหัวคาเลนไปแล้วอ้าวหาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้วถอยตกเมืองแล้วบัฟก็ไปบัฟนะครับไอ้ไม่ใช่บัฟไม่ใช่บัฟไอ้นี่นะครับไอ้ เนี่ย ออฟนะครับออฟกักขัง40 เปอร์นะครับแสดงผลนะเดี๋ยวเรา ไปไหนดี ไปดูแล้วกัน ปั๊บ
ไม่นะ
นี่แน่ดูดเข้าไปทีนึงนะครับดูดเข้าไปทีนึงสลายเอฟเฟกต์ไปแล้ว เอ้ยไม่แพงไม่แพง เดี๋ยวเราต้องไปซ้ำไปแดงของฉันไปแดงของฉัน
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไอ้แน่ล็อกมังคูนเข้าไปละมา ขโมยไม่ได้นะครับขโมยไม่ได้ละ เงินเริ่มไหลมาแล้ว
10
เดี๋ยวเถอะเมื่อกี้ทำเราไว้เหรอ ทำเราไว้อุ้ยโดดด้วย แฟนเขาติดนะครับแฟนเขาติด เปล่าในหลุมดำอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเรา ถอย7หรือ9ก็ได้ค่อยตะล่อมไป
7
ค่อยๆตะล่อมไป โดดสิลูกนั่นแหละล็อกมังคุนไม่ล็อกมังคุนอ่ะ ดูก็ไปทีนึงโอ้โหเอ้ยน้องน้องน้องเมื่อกี้ทำพี่อ่ะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไปแย่งฉัน
แดงเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ล็อกมังคุนแล้วดูดเข้าไปทีนึงโอ้โหดูกระจาย ไอ้นะโอ้สลายเอฟเฟกต์ยอมไหมยอมไหมยอมนะครับยอม
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคนะครับผมสำหรับ จี้เครื่องรางซูเปอร์คาช้างนะครับ จี้นี้บอกเลยได้เอามาเดี่ยวสีบ่อยแน่ๆนะครับใครที่มีเพชรนะครับก็ทำเก็บไว้ได้เดี๋ยวเอามาเดี่ยวสีนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย